พอเหนื่อยๆ ก็ซมซานกลับมา เอาไป กลับมาหาใคร กลับมาหา พอเหนื่อยก็ซมซานกลับมา หาครอบครัวลูกหกเหมือนเดิม <sighs> พี่น้องเอ้ย หากลับมาจากไปส่งครอบครัวลูกแปดเนาะ ก็ซมซานกลับมาหาครอบครัวลูกหก ได้ปลาทูกับหมากแตง เอาไว้ให้เขาตำกิน คนที่น่าสงสารที่สุดก็คือบ่าวบอยตอนเนี้ย เหนื่อยมาก เมื่อยเด้เฮ้ย ขับรถตั้งกว้างตั้งไกล อิหยังก็ซ่างมันดอกพี่น้อง เว้าไปหลายแฮ่งก็ส่ำซาวไส้ให้กากิน บ่เว้าดีกว่า ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆ ต่อไปบัดนี้ บางคนก็นั่นแหละ ห้ามเลย หยุดช่วยเหลือคนได้แล้ว พี่น้อง การที่เขาเข้ามา หรือว่าไผก็ตามแต่ที่เข้ามา เขาบ่ได้เขียนป้ายบอกเฮาว่า เออ กูจะนี่นะ กูจะโน่นนะ ถ้าไม่เขียนป้ายนะ เออ กูจะจัดเลย <laughs> ดูน้ำนาเขานะ มีตลอดเลย ซื้อปลาทูกับอันหมากแตงมาให้ ครอบครัวลูกหกน่าสงสารที่สุดทุกคนเนาะ เขาควรจะได้รับหลายๆ อย่าง อุ้ย เอื้อย เอื้อย มึงสังเกตดูเถียงนาเขาเนาะ เซแฮงอีหลีเนาะ มันก้มหน้ามาพี้
มันจะคว่ำลงมาข้างหน้าเลย
เออ มันก้มหน้าลงมาพี้เลย ครอบครัวลูกแปดอย่างที่เห็นนั่นแหละพี่น้อง เขามีเฮือน มีเฮือนแล้วกะเขามีไฟ มีปั๊มน้ำ มีก๊อกน้ำเนาะ เขามีครบแล้ว แต่แป้นแอ้มเฮือนเขาก็มีแล้ว เฮาเอาเงินไปให้ จากผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากมาให้ตอนนั้นก็ 30,000 เฮาก็เอาไปให้เรียบร้อยแล้วกะ เฮาก็คิดว่าเขาสิแอ้มเรียบร้อย บัดไปมื้อนี้มันยังคือเก่าอยู่ เวลาผ่านไปตั้งหลายเดือน บ่แม่น 2-3 เดือนพู้นบ่ คันบ่กว่า ที่ซุมเฮาเอาไปให้นะ เชอ ไก่ลงกินก้านะ ดำตามันบ่นะ จั่งใดก็ฝากช่วยเหลือแล้วก็ซัพพอร์ตครอบครัวลูกหกแหน่เด้อพี่น้องเด้อ มื้ออื่นเฮาสิไลฟ์สดเนาะ มื้ออื่นช่วงตอนเที่ยงนี่แหละ ตอนเที่ยงเป็นต้นไป สิไลฟ์สดเปิดรับบริจาคช่วยเหลือครอบครัวลูกหกตามที่เฮานัดไว้ อย่าลืมเจอกันอยู่เถียงนาครอบครัวลูกหกพี่น้อง ฝากถึงผู้ใหญ่ใจดี ผู้ใหญ่ใจบุญทุกคนทุกท่าน ที่กำลังถืกหวยหรือว่าเงินเดือนออกเนาะ ฝากช่วยเหลือซัพพอร์ตเขาแหน่ ตามที่เว้ากันไว้เด้อพี่น้องเด้อ เออ ตานี่ละว่าที่เฮาหลกมื้อนั้น สะพัดย้อนกะด้อแท้ ฮะ แบ้เถิก มันคือน้อยแท้
ลูกหนึ่ง
พันธุ์น้อยอีหลี
พันธุ์ลูกหนึ่งค่ะ
เด็กน้อยไปไสเบิดนี่ พากันเฮ็ดหยัง เป็นหยัง มันเป็นไข้บ่ ข้าวเดียวกันนี่นะ สามตานี่ ที่หลกอยู่นี่ก็ข้าวอันดอกคำแปดน่ะบ่ มาพี้ มาพี้ มาเอานี่ เดี๋ยวสิเอาเงินให้พร้อมนี่ มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากเงินมาให้มื้อวานนี้ คนละ 1,000 กับครอบครัวลูกแปดหั่นล่ะ เฮาก็ให้ลูกแปดไปเรียบร้อยแล้ว กล้าเฮาบ่แม่นส่ำนี้บ่จักอีเอื้อย
จั่วก็ออกมา
ออกมาเฮิงปานใด
สบายดีป้าลุง มื้อนี้ก็อ้ายจั่วเพิ่นก็ออกมาสององค์
เดี๋ยวนี้นะ
โดย เพิ่นเมือแล้ว
ใส่ส่งนี่
ใส่ส่ง มาไปเอาส่งก่อนเฮ้ย
บ่ บ่ต้องใส่ดอก
ย่าป้าลุงไว้ลูก
ถือย่าป้าลุงไว้
เอาเสื้อปกไว้
ถือย่าไว้ พุ้นๆ นี่ลุง ถือย่า
พู้นย่า พู้นกล้อง
อันเพิ่นฝากมาให้อัน หม่องใดนี่ 200 แล้วก็ให้สาวเอื้อย 100 เพิ่นฝากมานะ ผู้ใหญ่ใจดี ขอบคุณหลายๆ
ขอขอบพระคุณหลายๆ เด้อป้าลุงที่ฝากเงินมาให้หลาน ขอให้ป้าลุงอยู่ดีมีแฮงเด้อ ร่ำรวยกว่าเก่า สาธุ มีแต่ความสุขความเจริญเนาะบักหำ หลานก็ดำนา สองผัวเมีย จ่มกันเนาะ แม่นบ่แม่นอยู่ป้าลุง นาแข็ง
เอาแคนได้ซะ
เฮาก็ขึ้นไป แคนขาดนาแล้ว ขึ้นไปทางใดนี่
แคนขาดนา เก่งนา
ซื้อปลาทูมาให้โลหนึ่งกับหมากแตง
ไปเด้อ
นี่ก็ลุงเพิ่นได้ปลาทูมาฝากป้าลุงกับหมากแตง
นี่ๆๆ เพิ่นฝากมาให้ 200 เอาไว้โลด ไว้ใช้เลย
โดย ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ เด้อ
สาวเอื้อย นี่ค่ะ
นบมือได้ไหม ทูย่าได้ไหมลูก เออๆ
ย่างาม
ทูย่างามๆ เออ ขอให้ป้าลุงร่ำรวยร่ำรวยกว่าเก่าเด้อ น้องบักหำเนาะ
เพิ่นมาแนมเบิ่งข่อย
มันหลกยากบ่ตานี่
โดย หลานน้ำเบิดแล้วลุง มันยาก
เป่งน้ำลงมา
บ่ ดำไฮ่ใดแน่มื้อนี้นะ
หลานได้สี่ร่อง
สี่ร่อง
ไฮ่นี้ก็ไฮ่เทิง
ไฮ่เทิงสอง
หลานก็สามแน่ สามก็ยังบ่พอ เบิดเท่าใดหมัด
สามเฮ็ดหยังนะ
จั่ว
ตายในลุงนะ ยังบ่พอจ้ะ
โอ้ย แบะน้อยๆ เนาะนี่ ใหญ่ๆ เบิ่งดู
โอ้ยลูก
หักนั่งโพดมันฮู้มาแล้ว มันเคยไปนำเด็กน้อย
มันหักอันนั้นละได้ มันซ้ำได้แล้วเด้นี่
หักเพิ่นฮู้ลุง
เออ ปล่อยเลย
ของไผสะห้องอยู่นะ
ของหลาน
มันหลงฝูงเด้อ
หลานผูกไว้
ผูกบ่นั่นน่ะ
โดย
ก็ยังว่าเวลาผูกอย่าผูกใกล้กัน
โดย
อย่าผูกไกลกัน ผูกไกลๆ กันให้มันเห็นกัน
โดย
อย่าผูกให้มันไกล ให้มันเห็นกัน
โดย เอาคนก่อน เอาคนก่อน ส่งบ่ได้นุ่ง
เฮ้ย พากันเฮ็ดหยังก่อนเดี๋ยวนี้ มันบ่เห็น
สูตรเปียกแล้ว ขาดหน้าซะนะ มันอันนั้นได้ลุงตะกะเอาตะลุงเนาะ
ไปส่งอันครอบครัวลูกแปด หากะมานี่
หลานก็เห็นอยู่ เพิ่นเอิ้นใส่มื้อเช้า หากหลานยืนอยู่ หลานไปผูกแบะอยู่
อ้าว คือเห็น
เพิ่นเอิ้นมาใส่เด้ลุง เลยอันแนมเห็นแล้วก็ยกมือบ๊ายบาย
ลูกหกกับลูกแปดเขาก็รู้จักบ๊ายบายกันนี่แหละพี่น้องเอ้ย
หลานก็คิดฮอดอยู่ปะลุง เพราะว่าเพิ่นก็มาดำนาช่วยลุง เพิ่นอยากแล้ว
คิดฮอดก็ได้ เขาบ่อยู่
โดย
แต่มีคำว่าเขาสิมาซอยให้แล้ว
โดย
จั่งสิเมือ เขาผัด จักจะได้แล้ว
โดย
เมือแล้วก็เมือ เมือแล้วก็ส่ำนั่นแหละ
สบายดีปะลุงแม่น้องนั่น
สูตรนั่นสูตรนี้อยู่ 1,000 ก็สิเอาไว้เลยบ่ หรือว่าให้เอาเก็บไว้ให้นี่ เดี๋ยวสิเก็บไว้ดอก
ดีมุกดีใจปะลุง ที่ว่าลุงก็ซื้อปลาทูมาฝากหลาน
จั่งสิได้กินอาหารทะเล
แล้วก็เป็นสูตรเลยปะลุง เพิ่นก็ซื้อหมากแตงมาพร้อม
เออ กินกับปิ้งปลาทู
กินกับปิ้งปลาทูปะลุง หลานก็ขอบ
อันแน่มา เบิดทุกคน
หลายๆ เด้อ ให้ลุงร่ำรวยร่ำรวย
นบนะลูก
มีแต่ความสุขความเจริญเด้อลุง ร่ำลูกคอยหลานไปตลอด ชีวิตผู้ข้าพู้นแหละ ทั้งลูกทั้งหลานนี่แหละ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกคนที่คอยซ่อยเหลือซัพพอร์ตครอบครัวลูก 6 พี่น้อง เฮาก็สิได้เมือแล้ว ฮ้อน
โอ้ย แดดเนี่ยปะลุง
ปะปะ เขาถ่ากินปลาเผาอยู่ ซื้อปลาเผามาตัวหนึ่ง เอาไปปิ้งกินโลดปลาทูนะ มื้ออื่นวันศีล เดี๋ยวสิมาใหม่เด้อ มื้ออื่นเด้อ สิมาช่วงเที่ยง เดินค่ะหนู ดีใจไหมลูก ได้เงิน 100
ดีใจค่ะ
นางน่ะดีใจเบิดนั่นแหละพี่น้อง นางบ่ได้หมิ่นดอก
ขอให้มีความสุขร่ำรวยยิ่งกว่าเดิมนะคะ
ขอบคุณคุณพี่มากๆ นะครับ คนที่น่าสงสารที่สุดก็คือตัวฉันเอง คนที่จะได้บุญที่สุดก็คือบ่าวบอย แม่นครับ ด้วยความเมื่อยนะ เฮาเมื่อยคนละระดับ เฮาน่ะเมื่อยทั้ง เฮาน่ะเมื่อยร่างกาย เมื่อยจิตใจนี่ แต่บ่าวหมีนี่ คือว่าแล้วเนาะ มันบ่ได้เทใจให้เขาปานนั้นเด้ ใช่ไหมอีเอื้อย บ่าวหมีมันบ่ได้เทใจให้เขาปานนั้น มันแค่มีหน้าที่เฮ็ดกับข้าว มันก็จ่มเมื่อยหั้นแหละ มันก็พยายามสู้หั้นแหละ แบบว่าเฮ็ดกับข้าวหลายๆ อย่าง เธอก็เมื่อย เพื่อสิเฮ็ดแล้ว เช้าเที่ยงเนาะ ตอนเที่ยงแล้วมันหนัก ตอนเช้าบ่ปานใด เฮ็ดแบบพอกินแล้วหั้นนะ ตอนเที่ยงติเจ้าเอ้ย จัดหนักเลย พู้นน่ะ น้ำเขานะ มีหลาย หวังดีกับเขา เขาก็บ่ดี เขาก็บ่อยากได้ ต่อไป โอเค ตามนั่นแหละ พี่น้อง เจอกันเด้อ ไลฟ์สดมื้ออื่น ครอบครัวลูก 6 ฝากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกคนทุกท่าน ที่ซ่อยเหลือลูก 8 แล้วก็มาซ่อยครอบครัวลูก 6 นี่เด้อครับเด้อเนาะ เขาก็น่าสงสารนี่แหละ เขาก็อยู่คอยเคียงข้าง เคียงข้างเฮามาตลอดเนาะ ซัพพอร์ตซ่อยเหลือเฮามาตลอด เขาก็ได้ ได้หยังได้หยังกะ เขาน่ะยอมอดโดยที่ให้เฮาได้กิน เขาน่ะอดได้ แต่เฮาน่ะต้องได้กิน เบิ่งดู เฮาผู้มีกว่าเขานะ <laughs> แทนที่นะเฮาน่ะสิอดเลยให้เขาได้กินเนาะ เขาบัดแฮ่งกะอดเลยให้เฮาได้กิน พวกกับข้าวกับน้ำนี่ ยามแล้งยามหยังกะหามาแล้วกะ เขาน่ะอดแล้ว เขาน่ะบ่กิน เอาไปให้ลุง ได้หยังกะเอาไปให้ลุง เสียสละพี่น้องเอ้ย เขาเป็นคนที่เสียสละเนาะ ก็อยู่กันมาก็หลายปี 2 ปี 3 ปีก็ยังบ่เคยว่าสิขาดตกบกพร่อง จั่งใดก็ฝากช่วยเหลือเมตตาครอบครัวลูก 6 แหน่เด้อ พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกคนทุกท่าน มื้ออื่นช่วงเที่ยงเป็นต้นไปเนาะ สิไลฟ์สด